นักเรียนที่ครูเอ่ยชื่อ ให้ออกไปเลือกชี้คำ คือเนื่องจากว่ามีผู้ปกครองได้ นะครับพูดถึงลูกหลานตนเองที่ไม่ได้ค่อยออกไปร่วมกิจกรรม เพราะว่าครูเปิดประเด็นสมัครใจก็จะมีเด็กกลุ่มเดิมๆนะครับที่ออกไปร่วมกิจกรรมก็คือคนที่เขามีความมั่นใจมีความ เชื่อมั่นในตนเองเติร์ด ปัญชายห้ามยกมือนะครับไม่ต้องยกมือนะครับ ครูจะดูตามความเหมาะสมชี้ไว้ นิว นะครับคอมฟอร์ต ภูมิ ตอง พิมพ์ เลือกชี้คำที่อ่านได้นะครับเอาทางด้านฟ้าใส น้ำตาล บีม เจ้าคุณ ทีนี้มาดูครับเอาเร็วครับเร็วครับ อย่าถาม แม่บางคนยังไม่ได้คำเลย ครูบอกออกมานานแล้วอาหาหน้ามา ชี้แล้วอ่านเป็นกลุ่มเด็กที่ไม่ค่อยสมัครใจออกมาครูเลยให้โอกาสเอาอ่านครับ อ่านครับเห็นไหมครับไม่ได้ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเอาว่าไงตองคำก็ยังไม่ได้ชี้เลย ตองชี้คำสิลูก ชี้คำสิลูกเอาทำไมไปชี้คำเดียวกันล่ะครับคำมีเยอะแยะมากมายเอา
อ่อน
อะไรครับ
การอ่อน
การอะไรครับ
การอ่อน
ไม่ออมออมแม่ เอาเร็วเร็วเร็วการออมเอาไหว้เข้าที่นะครับเดี๋ยวให้คะแนนทีหลังเอาว่าไง ว่าไงว่าไงเอาข้ามไปข้ามไปว่าไงครับ ว่าไงครับ เอาว่าไง ภูมิเกินตัวเอาถูกต้องครับสระเอไม่รู้ไปไหนไม่ให้เก็บครับ ไม่ได้ให้เก็บครับฟังครูครับเอาเข้าไปเดี๋ยวให้คะแนนทีหลังอ่านว่า เอาไม่ต่อไปเจ้าคุณ เจ้าคุณครับ สะกดครับคำไม่ได้ให้สะกดครับเอาว่าไง
ฟ้า
ฝออากอครับแม่ เป็นคำในวิชาสังคมศึกษาเอาว่าไง ว่าไงว่าไงไม่ เอาว่าไงฝออากอแม่ครูแนะนำให้ยังไม่ได้เลย นะครับไม่มีหรอกครับคำว่าอะไรอ่ะฝออากอครับ ก็เกี่ยวกับเงินครับเงินเราออมเงินนะครับ ก็คืออะไรครับแม่บางครั้งก็เอาไปที่ธนาคารบางครั้งก็ฝออากอกับผู้ปกครองครับยังไม่ได้ครับ เอาเมื่อกี้อ่านแล้วไงไหนไหนเกินตัวครับเอาเข้าไปเข้าไปแม่ไม่ถูกไม่ถูกครับ โอ้ เอาละครับนี่คือเด็กที่เขาไม่ค่อยสมัครใจออกมา ก็เห็นได้ว่าไม่ค่อยได้กันนะครับเอาสวัสดีเข้าที่ครับ สวัสดีเข้าที่ครับ เอาสวัสดีเข้าที่ครับ สวัสดีแล้วเข้าที่ครับเอาว่าไงเติร์ดว่าไงได้ไหม ไม่ ของเติร์ดอะไรครับ อ้าวยังไม่ได้นะครับยังไม่มั่นใจเอาเข้าที่ครับเข้าที่ครับ เอาคอมฟอร์ตครับ ดึงได้จากเพื่อนเขานะครับพูดเข้ามาเอาสวัสดีครับเอานักเรียนอาสาสมัครมาเลือกชี้คนละคำแบบด่วนครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้เรียนที่เป็นเด็กวัยเดียวกันนะครับจะมีศักยภาพมีความต่างกัน นะครับเอามาดูเอาอีกกลุ่มหนึ่งเปรียบเทียบนะครับเอาอ่านครับ ผู้ปกครองครับเอาเข้าที่2คะแนนครับเอาว่าไงเอาผลตอบแทน2คะแนนครับต่อไป
ธนาคาร
ธนาคาร2คะแนนเข้าที่ครับ
สร้างนิสัย
เอาสร้างนิสัยเข้าที่ครับ
ตัวค่ะ
เอาไม่ครับไม่ เอาไม่ดูดีๆเอาเธออ่าน
เกินตัว รายได้
รายได้ถูกต้องครับต่อไป
เกินตัว
เอาเกินตัวครับถูกต้องครับต่อไป
เงินครับ
เอาเงินถูกต้องคนละ2คะแนนนะครับต่อไป เอาโอ้ยไม่ได้ยินเอาฝากเอาถูกต้องครับต่อไป เอาเร็วๆเอาข้ามไปเอาซื้อครับตัวต่อไป
ดึง
เอาเงินถูกต้องคนละ2คะแนนครับเอาเกินตัวถูกต้อง2คะแนนครับเอาว่าไงหนู
เกินตัว
ว่าไงครับ แม่ดูส่วนประกอบของคำครับแม่กออารอการออมออมเอาใครได้แล้วเข้าไปเอาฝากเอาเธออย่ามายุ่งเสื้อเหลือง